การตกแต่งวิดีโอด้วยสติ๊กเกอร์ อีโมจิ หรือการนำรูปภาพของเรามาทำเป็นโลโก้ ใน Inshot นั้นสามารถทำได้ง่ายเลยครับ ไปติดตามได้เลย เข้าไปที่ Inshot วิดีโอ จากนั้นเลือกคลิปวิดีโอหรือรูปภาพที่เราต้องการ ปรับแต่ง Canvas นิดหน่อยนะครับ ขอเลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง Background มาเบลอประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ การใส่สติ๊กเกอร์ก็คือกดที่รูปหน้ายิ้มเนี่ยนะครับ สติ๊กเกอร์ เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้เราจำนวนหนึ่งนะครับ สำหรับของเพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะไม่มีบางตัวก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าผมนะดาวน์โหลดตัวสติ๊กเกอร์มาเพิ่มเติมไว้นะครับ อันนี้คือการเลือกสติ๊กเกอร์ สมมตินะชอบอันไหนก็เลือกไปเลยครับ ก็จะขึ้นสติ๊กเกอร์ขึ้นมา เราก็เลื่อนนะครับ กดขยายได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ กลับด้านก็ได้นะครับ กดที่รูป flip เนี่ยนะครับ มุมล่างซ้าย เนี่ยก็จะ flip ซ้ายขวา กด edit นะครับ ที่รูปดินสอ เป็นการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะเหมือนกับการใช้ข้อความเลยครับ ลูกเล่นต่างๆนะครับเนี่ยระยะเวลาต่างๆ แล้วก็การขึ้นรอบใหม่ของแต่ละครั้งอย่างนี้นะครับ แถบระยะเวลาก็เช่นกันนะครับ มีส่วนหัวส่วนท้าย จะกำหนดให้ แสดงทั้งคลิปหรืออยากจะเลือกไว้ช่วงไหนก็ได้นะครับ อย่างปกติเขาก็จะให้มาในระยะเวลาหนึ่ง เราก็เลื่อนนะครับ โดยการแตะค้างแล้วก็เลื่อนไปวางเลย อยากวางตรงไหนก็วางนะครับ อยากเพิ่มสติ๊กเกอร์อีกก็เพิ่มได้ แล้วก็สมมุติผมอยากจะเพิ่มระยะเวลาก็ลากเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือทำเหมือนกับข้อความเลยอะ แล้วก็สังเกตนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้เห็นไหมมันจะติดหมุนติ้ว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 เนี่ยมาจากเอฟเฟกต์ของเจ้ารูปรูปหมัดอันนี้อันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับ สมมติว่าอันนี้ไม่อยากให้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยก็ edit แล้วก็เอาออกนะครับ คราวนี้ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็จะเป็นรูปสติ๊กเกอร์ตัวนี้ขึ้นมา เอาใหม่นะครับ สมมติว่าผมจะขอปรับตัวนี้สติ๊กเกอร์รูปหมัดนี่ผมจะให้แสดงแต่แรกเลย อยากจะให้มีหลายสติ๊กเกอร์ในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับ ก็แตะเข้าไปเลือกสติ๊กเกอร์เข้ามาที่เราอยากใช้ จัดวางตำแหน่งตามใจชอบเลยนะครับ แล้วผมก็จะเลือก video begin เหมือนกัน ลองเล่นดูครับ อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มพร้อมกันจบพร้อมกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยครับ อันนี้ผมออกไปก่อนนะ เอาใหม่นะครับ เข้าไปที่สติ๊กเกอร์ แล้วก็สติ๊กเกอร์บวกนี่นะครับ เห็นรูปกระเป๋านะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้เราโหลดนะครับ ทั้งฟรีและเสียเงินนะครับ อย่างตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ฟรีนะครับ รูปที่มีรูปแมวนะ รูปหมี ผมกดฟรี รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีโฆษณามาให้ดูบ้าง ก็ดูแล้วก็กดออกไปนะครับ เช็คถูกสีเขียวแล้วก็แปลว่าเราได้สติ๊กเกอร์ตัวนั้นมาแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูเรื่อยๆนะครับ อย่างอันสีม่วงเนี่ยนะครับ ยี่สิบเก้า บาท ลองแตะเข้าไปดูก็ได้ ว่ามีอะไรบ้าง เผื่อเราถูกใจอยากจะซื้อนะครับ ยี่สิบเอ็ด รูปนะครับ ยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเราเป็น Inshot Pro เราก็โหลดใช้ได้ฟรีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยเป็น Inshot ที่ลบลายน้ำนะครับ ก็จำเป็นต้องซื้อบางตัว ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ไหนๆก็เข้ามาดูตรงนี้ละข้างล่างนะครับ จะมี New นะ New ก็อาจจะมีแบบสติ๊กเกอร์ใหม่ๆ ฟิลเตอร์ใหม่ๆ ที่เขา ทำออกมานะครับ ให้เราดู ถ้ากดหน้ายิ้มนี่ก็คือมีแต่สติ๊กเกอร์เท่านั้นนะครับ ก็เลือกมาเฉพาะสติ๊กเกอร์ แล้วก็ วงล้อสีสามอันนะครับ ก็เป็นฟิลเตอร์ย้อมสีนะครับ พวกนี้เสียเงินหมดเลยทุกตัว แล้วก็ T text ก็คือฟอนต์นะครับ กดเข้าไปเช็คดู ถ้าสีเขียวนี่คือผมโหลดมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นฟรีทั้งหมดเลยครับที่ผมโหลด ลองกดเช็คดู ฟรีนั่นแหละครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ทนดูโฆษณาสักนิดนึง ก็จะได้ใช้ของฟรีนะครับ เลือกสติ๊กเกอร์อีกสักตัวหนึ่งข้างคาวนี่ละกัน วิดีโอเอ็นเลย อ่าเนี้ยค้างคาวนี่จะจบจนจบคลิปเลย สติ๊กเกอร์บางตัวมันก็ดิ้นได้นะครับ บางตัวก็ดิ้นไม่ได้นะครับ ก็เลือกเลือกดูเอาแล้วกันเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า ผมเอาไปก่อน คราวนี้เราอยากจะเอารูปภาพของเรานะครับ ที่เราตกแต่งไว้แล้วเนี่ย มาทำเป็นโลโก้ได้ไหม ได้นะครับ กดเข้าไปที่สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์บวกนะครับ แล้วก็เลื่อนมา ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นรูปภาพนะครับ choose from camera roll คราวนี้เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เรา ตกแต่งไว้แล้วนะครับ ในที่นี้มันจะตกแต่งไม่ได้นะครับ เราต้องตกแต่งไว้ก่อน สมมติว่าอันนี้เป็นโลโก้ของผมเนาะ มันจะทำได้แค่นะครับ กลับด้านซ้ายขวา แล้วก็ เนี่ยย่อขยายอะไร มันก็ทำเหมือนสติ๊กเกอร์ตัวหนึ่งอะครับ ไม่สามารถที่จะไป crop รูปอะไรได้นะ หรือว่าจะไปเพิ่มตัวอักษรอะไรในเนี้ยทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำรูปของเรามาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์ ดิ้นดุกดิกอะไรพวกนี้พอได้บ้าง แต่ว่า โอ้ยรูปกว้างไปอยากจะ crop อ๋ออยากจะเพิ่มตัวหนังสือในโลโก้เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ต้องไปทำข้างนอกมาให้เรียบร้อย สมมติว่าผมทำมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปช่องของผมเนาะ เราก็เลือกวางว่าเราจะวางตรงไหนนะครับ แล้วก็ อาจจะเราก็เลือกเอาว่าโลโก้ของเราเนี่ยจะให้แสดงทั้งคลิปใช่ไหม แล้วก็วิดีโอ begin แล้วก็วิดีโอ end นะครับ เลือกสติ๊กเกอร์นะครับ ก็เลื่อนมาเลย สมมติว่าผมวางคลิกข้างล่างซ้ายนะครับ เช็คถูก เนี่ยก็เสร็จแล้วครับ สมมติว่านี่เป็นโลโก้ช่องนะครับ เนี่ย เราก็ทำรูปภาพของเราออกมา จะทำเป็นรูป พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ จะได้ เป็น อาจจะทำเป็นรูปทรงอื่นๆได้เงี้ย จะเป็นรูปวงกลมวงรีอะไรของเราก็ใช้ พี เอ็น จี นะครับ มันก็จะไม่มีพื้นหลังมารบกวน แต่ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับ ง่ายๆเลยครับ การใช้สติ๊กเกอร์ ซึ่งมันก็เหมือนกับการใช้ text แค่นั้นเองนะครับ การใช้ลูกเล่นต่างๆนะครับ การแสดงผลระยะเวลา ใช้หลักการเดียวกันกับข้อความเลยครับ ถ้าเกิดว่า ไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูคลิปในการสร้างข้อความ ย้อนหลังได้นะครับผม ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆตอนต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ